รักชื่อตอมแมลงวันโลกมันพลิกพัน,มนแมลงวันถูก คนกระดูกหักและคนจัดฟันยิ้มได้อีกครั้งเมื่อนักวิจัยไทยคิดค้น2วัสดุฉลาดทางการแพทย์บนเพดวัสดุดามกระดูกคล้ายกระดูกจริงอ่อนนิ่มไร้สารพิษที่เป็นอันตรายต่อร่างกายและลวดจัดฟันที่ช่วยลดการเจ็บปวดลดเวลาการจัดฟันให้น้อยลงและไม่มีผลต่อรากฟันในอนาคตติดตามกับเจ้าของรางวัล True Innovation 2011นักสร้างสารรค์นวัตกรรมไทย ทีมวิจัยสมาร์ทแล็บมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีสวัสดีครับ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 ทั้งสองท่านนะฮะอาจารย์ท่านหนึ่งแล้วก็นักวิจัยท่านหนึ่งนะอาจารย์อนักอนักครับนะครับแล้วก็คุณพานุพงศ์นี่ฮะกับชื่อชื่อทีมชื่อทีมจริงๆเราใช้ชื่อว่าสมาร์ทแล็บสมาร์ทแล็บครับเราทำสมาร์ทแมทเทียลนะฮะวัสดุฉลาดอ๋อเหรอฮะเออวัสดุฉลาดแล้วก็ไปได้ ได้รางวัลมาใช่ไหมไปได้รางวัล True Innovation Award จากไหนฮะจากทาง True ที่จัดแข่งขันนะครับนี่ฮะ True Innovation นะครับแล้วนี่ก็ถ้วยรางวัลและนี่ก็คือผลงานใช่ไหมอาจารย์ฮะผลงานที่เรานำมาโชว์มากเลยนะฮะเดี๋ยวมาะคืนกลับมาเราจะแจกให้ฮะอันนี้๋อเลยฮะเราเริ่มจากอะไรคะเริ่มจากการน้ำเลยไหมฮะไม่ใช่เอ้ทำไมมีการน้ำด้วยนะฮะ าจารยวจะทำอะไรเดี๋ยวจะให้ให้พานุพงศ์เขาลองทำให้ดูนะครับผมจะให้ดอกไม้นะครับกับให้คุณจอมขวัญจอมขวัญนะต้องฉันแล้วแหละผู้หญิงคนเดียวบนเวทีเราเใช้แค้น้ำร้อนนะครับน้ำร้อนน้ำร้อนต้องจัดการกี้นี้ตัวนี้และอันนี้คือหนึ่งในอันนี้คือวัสดุฉลาฉลุลวดป่ะฮะใช่ครับนี่ฮะดูนีฮะวิที่ยว กลับมาเป็นดอกไม้เลยโโอ้หขัดกันยังคัดได้ชัดไม่รอบหลายเดี๋ยวก็สะบัดพรใสเดียรนะคะคือนี่คือก็แค่แช่ลงไปมันก็มาเป็นรูปรูปทรงนี้แล้วเหรอคะใช่ครับเนี่ยค่ะเพราะโดนความร้อนใช่ครับเดี๋ยวนี้เราสามารถที่จะใช้ความร้อนเนี่ยบังคับให้โลหะเปลี่ยนรูปร่างไปมาได้ใช่นะครับแล้วแล้วทำไมมันเป็นอย่างงี้ฮะวัสดุนี้ทําจากอะไรอาจารย์นะวัสดุตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วทําจากไทเทเนียมผสมกับนิกเกิลครับ ครานี้บังเอิญมากเลยพวกนี้มันถูกค้นพบท,ที่มันใหม่มากนะฮะมันประมาณเมื่อป50ปีที่ผ่านมาถือว่าใหม่มากมเพราะว่าวงการนักวิจัยของของกองทัพเรืออเมริกาเนี่ยเขาตอนแรกเขาค้นพบว่าเขาอยากจะทำเรือดำน้ำฮะสมัยก่อนเอะโลหะอะไรที่กันสนิมได้อยู่ในน้ำทะเลนาน,น,นแล้ว <Norwegian. S 1> แล้วมันไม่เป็นไรผสมไปผสมมามเครียดโยนทิ้งมันมันทำไม่ได้สักทีฮะปรากฏว่าสูบุหร บุรีไปโดนไอตัวที่โยนทิ้งลงไปมันขยับไปขยับมานั่นคือต้นกําเนิดของการค้นพบพอโดนความร้อนจากบุหรี่ใช่ครับเราเรียกตัวนี้ว่าเป็นโลหะผสมจํารูปนะครับเออคือโลหะผสมจํารูปใช่ครับไทเทเนียมกับนิกเกิลจริงๆมันมีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเอามาผสมกันมันต้องผสมกันในสัดส่วนที่พอเหมาะแล้วก็ต้องมีกระบวนการในการจํารูปไม่จําเป็นอะไรก็ได้แล้วจะกลับไปเป็นแบบเดิมนะก็จริงๆตอนนี้คุณจองหวันลองขยับให้มันพังหน่อย ขยับอ่าเนี่ยดึงเท่าไหร่ให้มันเยอะนะคะถ้าไม่ต้องเยอะถ้าธรรมดาต้องใส่ดูเลยก็ได้แต่ก็ลองจุ่มน้ำร้อนใหม่จุ่มน้ำร้อนเหมือนเดิมนะคะอ๋อดึงออกมามันก็ไม่มีติดต่อะไรนะคะดึงขึ้นมาโอ้โหที่ชัดเลยดูฉันฉลาดมากเลยอ่ะเนี่ยเนี่ยโชว์กลับมาซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกับฉันเลยนะเนี่ยโอ้โหอันนี้อันนี้ผมให้ลองให้คุณกระโดดลองเล่นได้ไหมครับจากตัวนี้แล้วอาจจะเล่นกับไฟนิดนึงนะครับน้ำร้อนก็ได้หรือไฟแช็กก็ได้โอพี่กระโดดเล่นกับไฟลองลดูนะฮะตอนนี้มันมันโค้งแบบนี้นะฮะนี่นะฮะกองนี้ใช่มฮะ ผมใช้ไฟแชกนะครับฟาบตรงเลยอ่ะตรงเลยฮะเอาละครับคุณกะหนกสามารถมีทางออกของตัวเองได้แล้วมันตรงได้จานที่มันยืดตรงได้โดยเจอความร้อนตรงได้เพียงแค่โดนความร้อนเท่านั้นใช้ไฟแช็กหนึ่งงานคุณกะนกสามารถแก้ปัญหาชุิตัวเองได้ตอนโดนความร้อนเนี่ยสิมันต้องโดนความร้อนใช่ไหมจา์ ต้องโีนปรับเป็นแบบนี้ได้ใช่ครับเอามันสามารถปรับเปลี่ยนอุณหภูมิได้ด้วยนะครับเราเราบังคับให้อุณหภูมิการทํางานมาอยู่ตั้งแต่ลบร้อยองศานะครับแนกระทั่งถึง1,000องศาโดยเราปรับเปลี่ยนส่วนผสมแล้วก็เงื่อนไขในการควบคุไม่ต้องกังวลครับสามสิบเจ็ดไม่ต้องร้อนก็ได้ครับไม่ต้องร้อนก็ได้ครับยกตัวอย่างนี้ฮะนี่ฮะดูนี่ฮะอันนี้เสารอากาศโทรศัพท์ PCT นะครับผมจะทำงนี้ดูฮะเนี่ยคือคือเราเราทำยังไงก็ตามมันมันจะไม่ ไม่มีทางงอครับก็เป็นเหมือนเดิมก็ได้ซึ่งเสา PCT ก็คือวัสดุคัก็ือวสดุฉลาดนี่แหละครับใช่ครับตัวนี้ที่ใช้กันอยู่แสดงว่ามันก็มีมาหนาสิคะอาจารย์มันมีมาพอสมควรครับแต่ปัจจุบันเนี่ยเราสังเกตเห็นว่าการแพทย์เนี่ยมันเทคโนโลยีมันไปไกลเรื่อยๆคนไทยเรานำเข้าวัสดุการแพทย์เยอะนะครับปีๆหนึ่งผมเข้าใจว่าหลายหมื่นล้านแล้วทีนี้อันไหนครับที่บอกว่าอะไรนะโบนเพลทที่ใช้ในการจัดฟันอะไรเนี่ยฮะอันอันนี้ฮะจัดฟันเราเรียกลวดจัดฟัน ลวดจัดฟันลวดจัดฟันที่ที่เป็นแฟชั่นสมัยใหม่เนี่ยตัวยูนะฮะเขาเรียกอารชวายพอดีเราได้รับความร่วมมือจากทันตแพทย์มหิดลนะครับเราทํางานร่วมกันมาประมาณ7-8ปีแป้วีละก็คิดว่าปัจจุบันหมอฟันที่เราใช้กันอยู่เนี่ยเราใช้สแตนเลสฮะแลวหมอก็จะนัดไปขันให้มันตึงแล้วก็จะเจ็บถูกไหมครับแ้วทำไปสักประมาณ3-4ปีเนี่ยลูกศิษย์ผมทำยังไม่เร็จสักทีเลยปรากฏว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยนะครับสามารถที่จะเคลื่อนที่เนี่ยจัดฟันให้เสร็จภายในปีหึงหรือประมาณปีครึ่งได้ มันต่างจากสแตนเลสสตีลเลฮะมันก็คือเราเอาหลักการของไอ้ตัวโลหะจำรูปเนี่ยมาทำเป็นลวดจัดฟันมันจะสามารถดึงให้ฟันเคลื่อนที่ได้มากกว่าลวดธรรมดาประมาณ1ิบเท่า1ิบเท่าตัวิบเท่าแล้วไม่เจ็บด้วยที่สำคัญเนี่ยจริงๆหมอฟันเขาไม่เคยบอกใครผมว่าอันนี้ผมเอามาบอกจะผิดหรือเปล่าไม่รู้นะฮะคนที่จัดฟันสมัยใหม่ที่สมัยก่อนที่จัดฟันกันอยู่เนี่ยมันฟันสวยก็จริงนะครับผมก็เคยจัดตอนเด็กๆมันเป็นการใช้ช่วงยืดหยุ่นของโลหะในกระชากฟันให้เคลื่อนที่ ไปข้างหน้าหรือไปข้างข้างดังนั้นเมื่อฟันสวยแล้วเนี่ยมันก็สวยจริงแต่รากฟันที่มันถูกขยับให้เคลื่อนที่แรงๆเนี่ยมันคลอนมันคลอนฮะพออายุมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยฟันคนกลุ่มเนี้มันจะหลุดจะหลุดรากฟันจะเสื่อมแต่พัฒนาตอนนี้เทคโนโลยีก็ไปไกลนะครับปักรากเทียมได้แม่บอกแล้วไงไม่ต้องดัดในี่ต้องโทษคุณแม่นะฮะเสียเงินแล้วอันนี้มันจะช่วยได้ไหมตัวนี้เนี่ยมันให้แรงคงที่ครับ น่าสนใจมากเป็นการเคลื่อนที่ที่ให้แรงคงที่เป็นระยะเวลามากกว่าระยะทางมากกว่าสิบเท่าไม่กระชากรากฟัน,<ว>น,นไม่กระชากเลยครับเ<อ>ืเอ่อการเร่งไม่มากใช่ไหมคบเราไม่มีความเร่งครับตามหลักฟิสิกส์นี่คือสม m ติชั่น F อ,อเท<อ>่ากับศูนย์ก็งงเลยก็คือคือคือจริงๆแล้วแรงแรมันจะไปเรื่อยๆนิ่งๆแต่เร็วกว่า10เท่าตัวคือเคลื่อนที่ได้ไกลกว่า10เท่าตัวฉะนั้นหมอบอกว่าไม่จําเป็นต้องนัดคนไข้มาทุกเดือนละใช่ปกตินัดทุกเดือนใช่ไหมฮะอันนี้เขาปล่อยไปเลยฮะ แล้วใช้หรือยังอาจารย์ฮะมีใช้ยังตอนนี้มีใช้กันอยู่ที่ทันตแพทย์มหิดนนะครับเท่าที่ผมทราบแล้วก็จุฬาลงกรณ์มหาิทาลัยแล้วแล้วราคาเออราคาเราพูดถึงราคานะครับต้องแพง่อผมบอกให้ว่าลวดสมัยก่อนเส้นหนึ่งประมาณ3บาทอันนี้นําเข้ามาเนี่ยจากอเมริกาจากญี่ปุ่นประมาณสักร้อยห้าสิบถึงสองร้อยบาทนะครับตัวนี้แต่หมอจัดฟันคิดราคาเท่าเดิมเวลาจัดฟันคนนะเพราะเขาใช้เวลาในคลินิกน้อยลงครับ อ๋อแล้วช่องขวายังสนุกอยู่ไอ้ลองไปเล่นจางน้นป่ะเาจะจัดฝาแล้วไปจัดฝแล้วอไปเลยแล้วมีที่เราใช้เป็นแทนกระดูกอระดามได้ใช่ไหมครับตัวนี้ฮะตัวนี้นอ่ะเดี๋ยวพานุพงศ์ตัวนี้เป็นโบนเพลทโบนเพลทนี่แหละเราเราเคยทำมาตั้งแต่ประมาณ5ปีที่แล้วนะฮะหมอพูดกันว่าวัสดุการแพทย์ที่ฝังไปในร่างกายคนเนี่ยไม่ควรมีอะไรที่มีโอกาสทำให้เกิดการแพ้เลยเพราะฉะนั้นยกตัวอย่างเช่นพวก ไอ้บนเพลทหรือว่าฝสฝังในปัจจุบันเนี่ยมันเป็นพวกไทเทเนียมอลลอยครับ uh ซึ่งข้างในมันยังคงม,มีพวกวานาเดียม um สารประกอบหรือว่าพวกธาตุบางอย่างที่มีโอกาสก่อให้เกิดมะเร็งในอนาคตและนี่ยังไงฮะตัวนี้เราผสมโดยที่ไม่มีธาตุมีพิษเลยใ,ในตารางธาตุมันยัมีธาตุที่ไม่มีพิษต่อร่างกายเลยอยู่ประมาณ3-4ธาตุนะครับเราก็จับมาผสมกันโดยใช้เทคโนโลยีของวัสดุเนี่ย วัสดุฉลาดตัวนี้เนี่ยทําให้มันสามารถขึ้นรูปได้แล้วมีความยืดหยุ่นสูงมากม,มีความแข็งดามได้เหมือนอย่างวัสดุเดิมครับแต่ความแข็งมันน้อยลงใกล้เคียงกระดูกคนเรามากขึ้นอของเดิมอันไหนอาจารย์ฮะของเดิมคือน,นี้ฮะ ของเดิมคืออันที่เห็นนะครับที่ใช้กันเนี่ยนะฮะความวาวต่างกันเชียวอ๋อเรายังไม่ได้เราไม่ได้ขัดไม่เกี่ยวกับความวาวที่เราทำจานไปจะไม่เตี้ยมากปกติก็ดูฉลาดน้อยอยู่แล้วอ่ะองดูนะครับมันจะน้ำหนักต่างกันไนจะน้ำหนักลองยกมันช่างช่างหน่อยนี่ฮะโอ้ค่ะอันนี้เบากว่าเยอะอันนี้เป็นคำตอบที่ฉลานไหมคะของใหม่เบากว่าเยอะเลยค่ะที่อาจารย์บอกเข้ากับกระดูกเข้ากับธรรมชาติของขนอ๋อเลยฮถูกต้องครับ เราเราลดค่าความยืดเ,เขาเรียกว่ามอดูลัสความยืดหยุ่นเนี่ยใกล้เคียงกระดูกคนอ้าวแล้วนะครับบางคนก็คิดว่าจะดามดามกระดูกเนี่ยมันก็ต้องแข็งแข็งยิ่งแข็งยิ่งดีอ๋อไม่จริงฮะไม่จริงเหรอฮะสมมติเราลองคิดดูถ้าเราดามกระดูกแข็งแข็งเรากระโดดสักทีฮะกระแทกตึงต้งเอไอไอกระดูกที่อ่อนกว่าต้องแตกนะครับกระดูกจริงกระดูกจริงที่เราดามอยู่เนี่ยรอครับครับแรงมันส่งถ่ายไปที่ของที่มีความอ่อนกว่าอ๋อแสดงวัสดุที่จะไปช่วยดามกระดูกเนี่ยไม่ใช่เอาแข็งมากเป็นหลัก ควรจะเหมือนกระดูกใช่ครับควรจะมีกระดูกด้วยควรจะมีความยืดหยุ่นได้นะฮะก็คุยกันไปสิครับไม่ข้อถึงมาอันนี้เริ่มเริ่มมีการใช้บ้างแล้วเขาห้ามค้อเหรอคะเอ่เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยอันนี้มันเป็นมันเป็นอะไรนะอะไรนะคุณมรรทุกบอกนะฮะชิ้นละสี่ล้านเหรอฮะ อ๋อแม่ม่นี่คือคือเราเราขอทุนจริงเลยจริงการวิจัยนี้เราใช้เงินมาเยอะมากครับเราขอเงินจากรัฐบาลแล้วก็ขอทางทางส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาคิดค้นก็รวมๆแล้หลายตังอยู่แต่พอออกมาแล้วเรารู้สึกว่างานนี้น่าจะมีอนาคตเราเลยส่งๆ่งประกวดไปที่ทรูนะครับผมก็กำลังหาผู้สนใจเนี่ยที่จะมาเป็นนักลงทุนไทย นำตัวนี้เนี่ยเข้าไปใช้จริงออนะครับอ๋อนี่ฮะคือหัวใจของการได้รางวัลมาครั้งนี้เนี่ยอาจารย์คิดว่าน่าจะมาจากอันนี้ใช่ไหมผมคิดว่าน่าจะมาจากทั้งสองตัวเพราะว่าเราเอาลวดจัดฟันกับตัวไอตัวดมกระดูกนย<น>มาแข่งขัน<อ>นะครับแล้วสองตัวนี้เนี่ยมันช่วยที่ผมว่าแรงบันดาลใจคือทำไงให้คนไทยเราได้ใช้ของดีๆแล้วก็มีราคาถูก<อ>นะครับแล้วก็ได้ผลแล้วก็ได้ผลแล้วก็ที่สำคัญคือ วิทยาศาสตร์ของเมืองไทยเนี่ยจะได้สู้กับต่างประเทศเขาได้โอ้โหนี่นะฮะปกติไอ้วัสดุแบบนี้มัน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 ใช้เปลี่ยนไปเปมาเนีาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณทำอะไรคุณจะบอกดิฉันได้ไหมครับนี่อะไร่าะรลิซ่าจะได้ช่วยครับพี่จอมขวัญเริ่มไม่งอแล้วครับเล่นไปเล่นมาตอนแรกทีงก็นน้ำมันเริ่มไม่ร้อนน้ะครับไม่ร้อนแล้วตเกิดไปจอมขวัญพี่จะทำอะไรฮะับไล่จะชวนหนึ่งให้ดูของเล่นใหม่ที่เราทำจากวัสดุฉลาดเต้าน้ำร้อนลงไปในภาชนะพลาสติกอันเล็กๆนี่ฮะมีลวดเส้นเล็กๆอยู่เห็นมฮะนี่ ร้องอยู่ที่รอกนะครับโอ้นี่นี่นี่ดผมไม่ได้ติดมอเตอร์ไว้ข้างหลังนะครับดูนะครับน้ำมันไม่ร้อนป่ะครับน้ำมันร้อนไหมครับเครับมันจะหมุนได้เหรอครับน้ำมันไม่ร้อนน้ำมันไม่ร้อนแล้วแต่เมื่อสักครู่นี้มันม move เองมันจะหมุนได้ฮะมันจะหมุนได้น้ำร้อนไปป่ะน้อยน้อยไปไหมฮะเทอีกหน่อยมฮะน้ำมันน้ำมันต้องไม่ถึงแล้วเนาะเพราะห้องสูงเราอุณหภูมิเย็นมากท่านผู้ชมฮะใช้ผู้หญิงฮอตแทนได้ไหมคะใครอ่ะต้องมาเย็นใกล้ๆครับ ทำแบบนี้โดนเยอะวะน้ำร้อนเนี่ยมันจะหมุนใช่ไหมคือปกติถ้าเราเอาน้ําร้อนใส่เนี่ยไอ้รวดตัวนี้นะฮะจะมีการหมุนเกิดข<อ>ึ้นเนือ่องจากว่าเราให้มันจํารูปเป็นเส้นตรงพอ,องไอ้ส่วนโค้งมันเจอน้ําร้อนมันก็จะต้องพยายามตรง<อ>ใช่ไหมฮะ<อ>มันตรงก็ผลักตัวเองดีดออกมา<อ>หมุนไปเรื่อยเลย กลายเป็นเครื่องจักรความร้อนนั่นเองคุณผู้ชมคุณไม่ผิดราคาน้ะมันไม่ร้อนค่ะโอเคค่ะโอเคเข้าใจแล้วอาจารย์อาจารย์ก็ไม่ทำก่อนปล่อยให้มันเย็นแล้วมาทำเมื่อกี้เราแค่ดืมทำก่อนนะครับอาจารย์เดี๋ยวถามนิดเดียวที่อาจารย์บอกว่ามันอะไรนะจำรูปใช่ไหมคะแล้วแต่ละเส้นมันจำรูปยังไงอะคะแต่ละเส้นหนี่ะเราอยากให้มันจำเป็นอะไรนะฮะเราก็เอาไปจริงๆมันมีเงื่อนไขของการจำอยู่ว่าอย่างตัวนี้ฮะ นี่จำแบบเป็นสปริงครับจำเป็นสปริงเราไปอบที่อุณหภูมิสูงๆเพื่อให้มันจํารูปร่างตัวเองดึงเลยดึงเลยฮะดึงดึงคุณอมฝันดึงดึงให้มันยืดจานกล้าให้ดึงแบบให้ตรงเลยไหมได้เลยครับถ้าดึงได้ฮะดึงโอเคฮะดึงระวังดีเข้าหน้าเดี๋ยวดีเข้าหน้าที่ชิพนั้นก็แค่ประมาณ4ี่หมื่นกว่าบาทเท่านั้นุอชมฝันเอะได้ไงฮะไปเถึงครับจุ่มในน้ำร้อนมันไม่ร้อนนะร้อนฮะโอ้กลับมาเป็นสปริงเหมือนเดิมเป๊ะเลยอ่ะโอ้โหอย่างงี้ถ้าเป็นมาดามเมือนแบปอ่ะ นี่เนะน้ำอย่างร้อนนะฮะร้อ <laughs> ค่ะคุณพี่แ <laughs> สดงว่าจริงๆมันเอามันสามารถเอาไประปปยุกต์ใช้ปรับใช้เป็นได้หลากหลายมากจริงๆตอนนี้มันจดพาทเทนด้วยชิ้นงานตัวนี้นะครับปีหนึ่งประมาณ150้ชิ้นก็คือเขาใช้ในรอบร่างกายเราเลยะฮะจริงๆไม่ใช่แค่การแพทย์เนี่ยมันใช้ในวัสดุรรอิเล็กทรอนิกส์กล้องถ่ายรูปเล็กๆที่เราเห็นกันาสมัยใหม่อะฮะเอฟไอ้ฝาเปิดปิดกล้องมันทํางานยังไงมอเตอร์มันไม่น่าจะเล็กลงขนาดนั้นได้เนี่ยจริงเขาใช้วัสดุฉลากในการเคลื่อนที่ ไอ้เจ้าตัวกลไกต่างๆแวนตากอบแว่นตาครับที่เขาบอกว่ามีรุ่นที่เหยียบเท่าไหร่มันก็ไม่แตกฮะที่มันไม่งอก็ใช่แบบนี้มันก็คือตัวนี้ครับวัสดุฉลาดคืนรูปอะไร่างเงี้ยจำรูปครับจำรูปใช่ครับโอ้สุดยอดเลยฮะน่าสนับสนุนนะน่าสนับสนุนให้เดินหน้าต่อไปก็คิดว่าจะทำให้ถึงขั้นคอมเมอร์เชียลให้ได้นะครับตอนนี้ เพราะว่าถ้ามีคนเอาไปใช้จริงเนี่ยคงได้ประโยชน์ใช่งมครับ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 สุดยอดนะชิมชมก็ลองคุณพันธุพงศ์ม่เทน้ำลานไม่หมุนด้วยกันมาแซวฉันแถมแถมไม่หมุนด้วยีือวคราวหน้ามาใหม่ราวหน้ามาใหม่พร้อมกับสิ่งประดิษฐ์ใหม่ใหม่วันนี้ขอบคุณอาจารย์ขอบคุณมากครับขอบคุณนัก้ใจนะครับขอบคุณมากครับแล้ววันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาใหม่จำรูปนะคะสวัสดีครับสวัสดีครับ ชาวข่าวคนคนข่าวช้า